หากคุณกำลังประสบปัญหาการเงิน ชีวิตหมุนต่อไม่ได้ ชวนมาฟังทางนี้ ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ให้ชีวิตหมุนต่อได้ไปกับเรา
เงินติดล้อสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ วันนี้อยู่กับผมปาล์มภาณุพันธ์ทองอร่ามจากทีมส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงินครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเราก็เดินทางมาสู่เดือนหกแล้วนะ ผ่านมาครึ่งปีกันแล้ว และเดือนนี้ครับก็เป็นหน้าฝนด้วย คุณผู้ฟังก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ รวมถึงสุขภาพการเงินของตัวคุณเองกันด้วยนะครับ อ่ะ มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับ อย่างที่เรารู้กันครับ ว่าในสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแบบนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยคงเกิดปัญหาเรื่องหนี้ทั้งในระบบรวมไปถึงนอกระบบกันด้วย และด้วยปัญหาเหล่านี้เองนะครับ จึงเป็นโอกาสสำหรับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่เขาจะใช้ช่องว่างตรงนี้แหละ ในการยื่นมือเข้ามาช่วยการแก้ปัญหาหนี้ของคุณครับ เป็นไงฟังดูดีไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ กลุ่มคนพวกนี้ครับ เขาได้แฝงกลลวงที่เราเองเนี่ยอาจจะรู้ไม่ทันและคาดไม่ถึงโดยกลุ่มคนพวกนี้ครับ เขาจะมาในรูปแบบนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับ ใช่แล้วครับ และประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้ครับ ผมจะพูดในเรื่องคอนโดเงินเหลือ หรือคอนโดเงินทอนนั่นเอง ที่ในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นได้มากเลยบนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ ไลน์ นั่นเอง โดยที่เขาเนี่ยก็จะใช้โฆษณาชวนเชื่อที่ว่าอนุมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจอง ไม่ต้องดาวน์ได้คอนโด พร้อมผู้เช่าอีกนะ หรือเอาไว้อยู่เอง แถมยังได้เงินเหลือเนี่ย เอาไปลงทุนหรือเอาไปปิดหนี้ ได้มากถึง หนึ่งแสน ไปจนถึง หนึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียว เป็นไงครับ พอคนที่เป็นหนี้ฟังเนี่ย ตาลุกวาวกันเลยไหมล่ะ แต่ช้าก่อนครับ เจ้าโฆษณาล่อลวงแบบนี้แหละครับ เขาจะล่อคนที่มีปัญหาหนี้สินครับ ให้เข้ามากู้ซื้อคอนโด เพื่อหวังนำเงินส่วนต่างเนี่ยมาปลดหนี้เดิม แต่หลังจากกู้มาแล้วครับคนที่เป็นหนี้กลับต้องเป็นหนี้ที่หนักกว่าเดิม เป็นหนี้ที่ก้อนใหญ่กว่าเดิม เหมือนตกหลุมพรางที่หลุมใหญ่ขึ้นนั่นเอง และคำถามก็คือ ไอ้เจ้าคอนโดเงินเหลือหรือคอนโดเงินทอนเนี่ย มันมีวิธี มันมีกลไกยังไง ทำไมยังมีคนหลงเชื่อ และทำให้เกิดปัญหาหนี้สินก้อนใหญ่ตามมาอีก วันนี้ครับ พอดแคสต์ของเราครับ จะมาอธิบายให้เห็นภาพกันชัดๆครับ คุณผู้ฟังโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็เกิดความสนใจและสงสัยครับ ก็เลยได้เข้าไปสอบถามรายละเอียดเนี่ยกับนายหน้านะครับ ที่โฆษณาชวนเชื่อเนี่ย และผมก็ยังไปถามนะครับ คนใกล้ชิดของตัวผมเองด้วยที่เขาได้โดนหลอกจากกลลวงพวกนี้ หลักการมีอยู่ว่าเจ้าคอนโดเงินเหลือเนี่ย เขาจะยื่นกู้ ยื่นทำราคานะครับ ยื่นกู้ที่สูงกว่าราคาซื้อขายจริงๆซึ่งการซื้อขายคอนโดประเภทนี้ครับ จะมีตัวละครจะมีกลุ่มเนี่ย วนเวียนกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน นั่นก็คือผู้ซื้อที่ต้องการ เงินก้อนนะครับนายหน้าหรือที่ปรึกษาลงทุนอสังหาผ่านเว็บต่างๆแล้วแต่สถานการณ์กันไปครับ แต่ถ้าโดยการซื้อขายปกติเนี่ยเราก็จะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าจะประกอบไปด้วยผู้ซื้อ เซลล์โครงการเจ้าหน้าที่สินเชื่อหรือธนาคารนั่นเองและส่วนมากครับกลุ่มคนที่โดนล่อลวงเนี่ยจะเป็นกลุ่มพนักงานเงินเดือนที่มีฐานเงินเดือนและสลิปเงินเดือนครับโดยคนกลางหรือนายหน้าเนี่ยเขาจะมาชักชวนนะครับจะมาเชิญชวนนะครับให้คนที่มีปัญหาหนี้สินครับเข้ามามาทำเรื่องกู้ซื้อคอนโดครับจากโครงการที่เขาเป็นตัวแทนขายหรือเป็นนายหน้า และทันทีที่ผลอนุมัตินะครับเงินกู้ลูกค้าก็จะได้เงินส่วนต่างมา ยกตัวอย่างเช่นครับให้เห็นภาพง่ายๆเลย คอนโด ขายที่ราคาหนึ่งล้านบาทครับ แต่นายหน้าเนี่ยจะทำเรื่องกู้หนึ่งล้านสองแสนบาท และลูกค้าเนี่ยก็จะได้นำเงิน สองแสน บาทเนี่ยไปปิดหนี้หรือนำไปลงทุนต่อนั่นเอง ฟังแบบนี้หลายคนคงคิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดนี่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายนี่ ใช่ครับผมไม่ได้บอกเลยว่าอันไหนผิดหรืออันไหนไม่ผิดแต่ผมจะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังนะครับว่าถ้าคุณเองเนี่ยวันนี้ยังไม่มีความรู้ มากเพียงพอเนี่ยก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ดังเคสตัวอย่างนี้ครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าของคนใกล้ตัวของผมครับเป็นน้องสาวที่ผมรู้จักนะครับเขา อยากให้ผมเนี่ยเล่าเรื่องของเขาให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นเคสตัวอย่างนะครับให้กับใครหลายๆคนที่จะคิด ลงทุนในคอนโดเงินเหลือ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่าครับโดยเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ น้องสาวของผมเนี่ยผมขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันเนาะ น้องสาวของผมนะครับหรือน้องเอ็มนะครับนามสมมุตินะครับมีอายุยี่สิบสองปีครับเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีและได้เริ่มทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และน้องเอ็มครับเขาก็มีภาระหนี้ก็คือต้องก็มีบัตรเครดิตอยู่จำนวนสามใบนะครับรวมถึงมีรถด้วยนะครับเขาเขาแจ้งผมมาแบบนี้เนาะ วันหนึ่งครับน้องเอ็มก็ได้ไปเห็นนะครับ โฆษณาเรื่องคอนโดเงินเหลือเนี่ยได้เงินส่วนต่างมาปิดหนี้จึงเกิดความสนใจครับเลยได้เข้าไปสอบถามรายละเอียดกับนายหน้านะครับ และได้ความแบบนี้ครับนายหน้าก็จะถามครับว่าเงินเดือนเท่าไหร่ทำงานเกี่ยวกับอะไรอยากได้เงินส่วนต่างประมาณไหนอยากได้คอนโดราคาประมาณกี่บาทเขาก็จะถามรายละเอียดทั่วไปนะนะครับ แต่นายหน้าครับเขาได้แจ้งน้องเอ็มไปว่าน้องเอ็มไม่สามารถกู้ได้เพราะว่าเงินเดือนเนี่ยไม่พอนะครับต้องไปหาคนกู้ร่วมมานะครับและใช้เป็นสามีภรรยาที่ไม่จดทะเบียน น้องเอ็มเนี่ยเขาก็จะมีแฟนด้วยนะครับเขาก็เลยไปให้แฟนเนี่ยมาช่วยกู้ร่วมด้วยแฟนของน้องเอ็มครับเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเงินเดือนรวมกัน สามหมื่นหกพัน บาทกันแล้วคุณผู้ฟัง สามารถกู้ซื้อคอนโดได้อย่างสบายๆเลย และนายหน้าครับเขาก็ ชักชวนน้องเอ็มอีกว่าถ้าอยากได้เงินเหลือจำนวนก้อนใหญ่ๆกว่าเดิมเนี่ยก็กู้ไปเลยจำนวนสามห้องนะครับจะได้เงินส่วนต่างเยอะขึ้นนะครับน้องเอ็มก็เลยทำการยื่นกู้ซื้อคอนโดตามที่นายหน้าบอกเลยจำนวนสามห้องโดยที่ไม่เคยไปเห็นคอนโดจริงๆเสียอีกเห็นเพียงแค่รูปภาพ นะครับโดยคอนโดทั้งสามห้องเนี่ยเฉลี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน จนถึง แปดแสน บาทต่อห้องนะครับผมเป็นที่กรุงเทพหนึ่งห้องแล้วก็ชลบุรีอีกสองห้อง สรุปเลยครับยื่นกู้ทั้งสามห้องนะครับยื่นกู้ไปทั้งหมด สองล้านสี่แสน บาทครับแต่ราคาคอนโดจริงๆอยู่อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสน บาท ตอนนี้น้องเอ็มจะได้ส่วนต่างเป็น สามแสน บาทแล้วเพื่อเอาไปปิดหนี้หรือนำไปใช้จ่ายต่อไปได้ และผลก็อนุมัติครับน้องเอ็มได้ส่วนต่างมา สามแสน บาทแถมได้คอนโดอีกสามห้องเป็นชื่อของตัวเอง แต่นายหน้าครับเขาก็ได้ชักชวนอีกว่าถ้า สามแสน เนี่ยมันยังน้อยจนเกินไปอยากให้น้องเอ็มเนี่ยนำเงินก้อนนี้ครับไปลงทุนต่อกับพวกเขานะครับลงทุนได้กำไรแน่นอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ผลตอบแทนดีมากๆเลย น้องเอ็มครับก็ความที่โลภอะเนาะเขาก็เขาก็เขาก็ยอมรับความที่เขาโลภนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้มากพอก็ได้นำเงิน สามแสน เนี่ยไปลงทุนตามที่นายหน้าบอกแต่หารู้ไหมครับว่าการลงทุนแบบนั้นครับเป็นการลงทุนแบบแชร์ลูกโซ่นั่นเองสุดท้ายครับเงิน สามแสน น้องเอ็มก็ไม่ได้คืนและนายหน้าก็ได้หนีไปเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแม่ทีมอะเนาะก็ได้หนีไปเลย แต่สิ่งที่มันยังอยู่กับน้องเอ็มครับคือภาระหนี้อันใหญ่หลวงครับคุณผู้ฟัง นะครับเด็กอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ จะต้องเป็นหนี้นะครับคอนโดถึงสามห้อง นะครับยอดผ่อนต่อเดือนรวมๆแล้วเกือบ สองหมื่น บาท และคำที่นายหน้าบอกว่ายังไงก็มีคนเช่าแน่นอนนะครับแต่พอความเป็นจริงแล้วกลับไม่ใช่เลยคอนโดที่ชลบุรีครับน้องเอ็มน้องเอ็มไปเห็นภาพจริงๆครับไปเห็นตัวคอนโดจริงๆเนี่ย เป็นคอนโด no name แล้วก็ทรุดโทรมมากๆเรียกได้ว่าประกาศหาคนเช่าไม่มีใครมาเช่าเลย สุดท้ายครับน้องเอ็มก็ได้ทำการติดต่อธนาคารนะครับเพื่อ ช่วยเรื่องหนี้นะครับสุดท้ายแล้วยังไงธนาคารก็แจ้งว่ายังไงก็ต้องชำระหนี้ น้องเอ็มก็เลยหยุดชำระไปเพราะว่าจ่ายไม่ไหวแล้วจริงๆก็ตอนนี้ก็ได้มีหมายศาลถูกเรียกแล้วน้องเอ็มนะครับเขาแจ้งให้ผมฟังนี่เป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับเรื่องคอนโดเงินเหลือหรือคอนโดเงินทอนนะครับในการลงทุนที่เราอยากจะเป็นการแก้หนี้แบบรวดเร็วนะครับอยากได้เงินมาแบบไวๆแต่สิ่งที่เราขาดไปครับคือความรู้ในการลงทุนกับสิ่งเหล่านั้นนั่นเอง นี่คือเรื่องเล่าที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังกับน้องสาวคนใกล้ตัวของผมครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าคอนโดเงินเหลือนะครับคือเขาจะปั้นโครงการนะครับคอนโดที่ มักจับคอนโดที่ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่มีคนต้องการหรือว่า demand น้อยๆนะครับในการซื้อนะครับซื้อมาในราคาถูกและตั้งขายในราคาสูงๆนะครับเมื่อผู้กู้ซื้อนะครับได้เงินทอนแล้วนะครับนายหน้าเนี่ยก็จะวางแผนหลอกต่อครับโดยการชักชวนให้ผู้กู้เนี่ยนำเงินทอนตรงเนี้ยไปลงทุนต่อยอดในแชร์ลูกโซ่หรือในลงทุนในรูปแบบต่างๆทำกันเป็นขบวนการลูกค้าที่หลงเชื่อครับก็เลยโดนกันหลายเด้งเลยนะครับกู้ซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าต่ำกว่ายอดกู้ซื้อจริงๆ และถูกหลอกโกงเงินส่วนส่วนต่างเนี่ย อีก พอจะประกาศขายคอนโดนะครับหรือจะปล่อยเช่าก็ขายไม่ได้เพราะเป็นโครงการที่ไม่มีคนต้องการนั่นเอง และท้ายที่สุดครับคนที่เป็นผู้เสียหายหรือผู้กู้เนี่ยก็ต้องมาแบกภาระหนี้ก้อนโตกว่าเดิมผมให้คุณผู้ฟังลองคิดตามผมง่ายๆเลยนะ ถ้าคอนโดเนี่ยมันดีจริงๆนะครับมันมีคนเช่าจริงๆเนี่ยทำไม เขาไม่ปล่อยเช่าเองล่ะทำไมเขาต้องมาหาลูกค้าอย่างพวกเราๆด้วยจริงไหมเออนะครับฝากไว้คิดละกันเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคอนโดเงินเหลือคอนโดเงินทอนนะครับ บอกก่อนเลยนะครับที่ผมนำมาเล่าตรงนี้ครับผมไม่ได้ไป เบมเขาหรือจะไปทำให้เขาเสียหายหายนะแต่ผมอยากจะนำเอาเรื่องราวตรงนี้ครับมาให้คุณผู้ฟังได้คิดตามครับว่าการที่เราจะเลือกลงทุนในคอนโดเงินเหลือเนี่ย มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากันและการที่คุณมีความรู้ไม่เพียงพอในการลงทุนแบบนั้นมันจะส่งผลอะไรให้กับตัวคุณเองอันนี้คุณผู้ฟังต้องลองเอากลับไปตัดสินใจเองและลองคิดตามเองนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจึงอยากเอาวิธีแก้หนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าถูกต้องถูกวิธีแล้วกันนะครับมาฝากให้สำหรับคนที่ยังเป็นหนี้กันอยู่นะครับวันนี้ผมจึงสรุปเป็นสี่ขั้นตอนในการแก้หนี้นะครับ อันนี้ผมเอาข้อมูลอ้างอิงมาจากตลาดหลักทรัพย์เลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคัมภีร์ในการแก้หนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งครับขั้นตอนแรกเลยนะครับใครเป็นหนี้อยู่นะครับขั้นตอนแรกต้องตั้งสติครับแล้วก็สรุปหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับทำตารางหนี้เพื่อจัดลำดับความสำคัญของหนี้ครับว่าหนี้ตัวไหนต้อง สำคัญที่สุดและฉันต้องชำระมันก่อนอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อสองครับต้องชำระหนี้อย่างชาญฉลาดด้วยยังไงล่ะชาญฉลาดนะครับต้องชำระหนี้โดยเร่งนำเงินนะครับไปชำระหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อนนะครับแล้วก็พยายามหาเงินเนี่ยมาชำระหนี้เพิ่มนะครับไม่จ่ายขั้นต่ำเนาะหาเงินไปชำระหนี้เพิ่มพอต้นลดดอกก็จะลดตามนะครับหรือไปหาแหล่งการรีไฟแนนซ์เพื่อลดดอกเบี้ยนะครับให้ดอกเบี้ยถูกกว่าเดิมนั่นเอง แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยไม่ได้เป็นการแก้หนี้นะครับแต่เป็นการเขาเรียกว่าโยกย้ายหนี้เท่านั้นนะครับการจะแก้ถูกวิธีจริงๆครับมันก็ต้องแก้ที่ตัวของคุณเองด้วยพฤติกรรมเรื่องหนี้ของตัวคุณเองด้วยนะอ่ะอันนี้ฝากไว้ผ่านไปแล้วครับสองข้อ ข้อที่สามครับก็คือหาที่ปรึกษา หรือติดต่อธนาคารเช่นนะครับครอบครัวหรือนักการเงินหรือชมรมองค์กรที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่ลูกหนี้เช่นอะไรครับเช่นคลินิกแก้หนี้นะครับหรือทางด่วนแก้หนี้ต่างๆก็ไปขอรับคำปรึกษาได้ และข้อที่สี่ครับข้อสุดท้ายเลยนะครับก็คือการเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ถ้าไปไม่ไหวแล้วจริงๆก็ต้องเจรจาต้องพูดคุยเนาะอย่าไปหนีครับพูดคุยเลยครับกับเจ้าหนี้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหมหรือว่าการ haircut นะครับก็คือการการจ่ายจำนวนเงินก้อนแล้วก็สามารถลดดอกเบี้ยหรือลดต้นอะไรได้ไหมนะครับก็ลองคุยกับเจรจากับเจ้าหนี้ดูอันนี้คือสี่ขั้นตอนที่ผมนำมาฝากนะครับข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะอันแรกเลยครับก็คือตั้งสตินะครับสรุปหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ครับข้อสองครับชำระหนี้อย่างชาญฉลาดนะครับเร่งนำไปชำระหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนนะครับหรือรีไฟแนนซ์หรือพยายามหาเงินมาชำระหนี้เพิ่ม ข้อสามครับหาที่ปรึกษาหรือติดต่อธนาคาร และข้อที่สี่ครับก็คือการเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้หันหน้าเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้นั่นเอง นะครับ อ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพอดแคสต์ ติดล้อชวนรู้ในวันนี้ครับที่ผมนำเรื่องราวมาแบ่งปันและเป็นข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ฟังด้วยนั่นเองนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าพวกเราเองนะครับอย่าไปหลงเชื่อสื่อโฆษณาที่มันเกินหลักความเป็นจริงและไม่สมเหตุสมผลนะครับเพราะมันนะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยตกอยู่ในวังวนหนี้อย่างไม่รู้จบครับการแก้หนี้ไม่มีทางลัดนะสร้างได้ก็ต้องจัดการเองได้ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับวันนี้ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อี พี หน้า episode หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไว้รอติดตามชมกันได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าเงินติดล้อขอบคุณครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับเราติดล้อชวนรู้